คือการสื่อความในระดับองค์กร กับอันที่สองคือการสื่อความใน
อืม
ระดับบุคลากรด้วยกัน
ค่ะ
ในระดับองค์กรเองคำถามที่ผู้บริหารควรจะต้องถามก็คือถามว่า วิธีคิดในอดีตของเราเนี่ยมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ในองค์กรจำนวนมาก เราเชื่อว่าเรื่องของเงินเดือนเนี่ยเป็นความลับ
อืม
มันลับหมดเลย ไม่มีใครรู้อะไรเลยสักอย่างเดียวเพราะเวลาที่พนักงานถามว่าทำไมเขาได้เงินเดือนแค่นี้ทำไมเขาได้ผลงานแค่นี้ทำไมเขาขึ้นเงินเดือนแค่นี้
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครตอบได้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าตอบด้วย เพราะว่าผู้บริหารไม่เคยถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ ไม่เคยวางแผนที่จะถ่ายทอด หรือสื่อสิ่งเหล่านี้ให้กับพนักงานได้รับรู้ได้เข้าใจตั้งแต่ต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในระดับองค์กรเองต้องถามว่า ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดระบบเงินการกำหนดอัตราเงินเดือน หรือการกำหนดวิธีการประเมินผลงาน การกำหนดอัตราการขึ้นเงินเดือนเนี่ย เราได้มีคู่มือนะที่ใช้ในการสื่อความเพียงพอหรือเปล่า
ค่ะ
เวลาที่พนักงานเข้ามาใหม่ เรามีการทำปฐมนิเทศนะ
อืม
ชี้แจงสิ่งเหล่านี้ให้พนักงานเข้าใจหรือเปล่านะเรามีการทำคู่มือ สำหรับผู้บริหารที่ใช้ในการบริหารจัดการคนของตัวเองหรือเปล่า
อืม
นะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมีระบบมีหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่ใส่ไว้ใน อินทราเน็ตหรือว่าใน Public Folder
ค่ะ
ที่ให้พนักงานสามารถจะเข้าไปเปิดอ่านเปิดดูทำความเข้าใจได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า
อือหือ
ผมเชื่อว่าองค์กรส่วนใหญ่จำนวนมากเนี่ยมักจะไม่ค่อยมี
ไม่ได้ทำ
นั่นคือในระดับองค์กร แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในแง่ของ communication ก็คือผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
เครื่องมือในการสื่อความที่ดีที่สุดนะครับเอ่อ communication tool ที่ดีที่สุดในโลกนี้เนี่ย คือ communication tool ที่เป็น two way communication
ค่ะ
ที่เป็นการสื่อความระหว่างผู้บังคับบัญชากับลูกน้องของตัวเองโดยตรง
อืม
นะครับขณะเดียวกัน communication tool ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยมันกลับกลายเป็น communication tool ที่แย่ที่สุดในโลกปัจจุบันนี้
ใช่
เพราะองค์กรจำนวนมากไม่เคยปลูกฝังไม่เคยส่งเสริม ไม่เคยสร้างปูพื้นฐานให้กับผู้บังคับบัญชา ที่จะมีความสามารถเพียงพอในการสื่อความในการอธิบายในการชี้แจงทำความเข้าใจกับลูกน้องของตัวเองเลย
ค่ะค่ะ
มันอันนั้นมันก็เลยกลายเป็นปัญหาขององค์กรจำนวนมาก
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเวลาสองสามนาทีนะคะอยากจะให้ทางคุณสุวิทย์ได้ บอกเป็นเครื่องมืออีกสักนิดนึงว่า
ครับ
ถ้าหากเกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการสื่อสารอย่างไร <laughs> ปิดท้ายให้สักนิดหนึ่ง
ครับ โอเคครับผมก็ผมคิดว่าหัวใจสำคัญนะครับเอ่อที่เป็นพื้นฐานเลยของการบริหารค่าจ้างเงินเดือนนะครับมีอยู่สองประการด้วยกันคือหนึ่ง
ค่ะ
เราต้องมีระบบ ที่ดีนะที่ชัดเจนมีหลักมีเกณฑ์มีเหตุมีผลสามารถอธิบายได้ชี้แจงได้สร้างความยอมรับได้เป็นพื้นฐาน
ค่ะ
อันที่สองคือทำยังไงที่จะให้ระบบเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะไปช่วยให้ผู้บริหารช่วยให้หัวหน้างานทั้งหลายเนี่ย เขาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วสามารถใช้ในการสื่อความกับลูกน้องของตัวเองได้ ตัวนี้คือหัวใจสำคัญ เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับก็คือในการทำสื่อความทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นในฐานะขององค์กรในฐานะของหัวหน้าก็ตาม ต้องเป็น proactive communication
อืม
ต้องเป็นการสื่อความให้เขาทราบล่วงหน้า
ค่ะ
อย่ารอให้เกิดปัญหาแล้วเข้ามาถาม พอถึงตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะอธิบายยังไงเนี่ยเขาปิดกั้นตัวเองแล้ว
อืม
ปิดกั้นที่จะเรียนรู้ที่จะรับรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควรจะทำยังไงคำตอบก็คือ proactive communication
อืม
ใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่าง ที่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการที่จะสื่อความทำความเข้าใจกับพนักงานของตัวเอง
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเด็นที่เราหยิบยกมาคุยกันหนึ่งชั่วโมงวันนี้น่าจะทำให้ท่านเฒ่าแก่ได้ลองไปทบทวนวิธีการในการที่จะพัฒนาคนในองค์กรของท่านโดยมีหัวใจสำคัญกุญแจสำคัญนั่นก็คือเรื่องของค่าจ้างแรงงานถ้ากำหนดไว้อย่างเหมาะสมมีขั้นมีตอนมีอัตราการเติบโตที่ทุกคนมีความรู้สึกว่าเมื่อได้เริ่มต้นกับกิจการของท่านทุ่มเทความรู้ความสามารถมีความรักในองค์กรแล้วผลตอบแทนที่เขาได้รับนั้นมีความสมดุลและเหมาะสมอย่างไรนะคะแต่ถ้าหากว่าได้เกิดข้อผิดพลาดอย่างไรในเรื่องของการบริหารขึ้นมาแล้ว บางทีบางเรื่องแก้ไม่ได้แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วก็เราพยายามวางระบบแล้วก็ป้องกันเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าก็จะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะท้ายที่สุดแล้ว เอส เอ็ม อี ของเราจะหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องของคนนั่นเองค่าจ้างแรงงานเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ามีองค์ประกอบอีกหลายอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญของเราได้ฝากไว้คงได้มีโอกาสคุยกันในครั้งต่อๆไปนะคะกับคุณสุวิทย์นุกูลสุขศิริกรรมการผู้จัดการ oneness ips จำกัดที่วันนี้แวะมาคุยกับเราที่ครบเครื่องเรื่องธุรกิจขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณสุวิทย์นุกูลสุขศิรินะคะคุณผู้ชมถ้าหากมีข้อสงสัยก็ลองติดต่อสอบถามได้ในช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ กับบริษัท oneness ips จำกัดนะคะซึ่งมี ความชำนาญในเรื่องของการบริหารโครงสร้างองค์กรการบริหารบุคลากรแล้วก็เรื่องของการบริหารค่าจ้างแรงงานวันนี้ใช้เวลาสั้นๆกับเราความจริงแล้วถ้าจะคุยกันนี่หลายชั่วโมงทีเดียวในหัวข้อนี้นะคะต้องขอบคุณมากที่สละเวลามาคุยกับเรากับครบเครื่องเรื่องธุรกิจค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะในส่วนของ วันพฤหัสบดีนั้นก็จะเป็นการจับเข่าคุยกับบรรดาเฒ่าแก่ต่างๆนะคะ Entrepreneurship ค่ะสนทนาประสาเฒ่าแก่ซึ่งเราอยากจะถอดรหัสวิธีคิดและความสำเร็จของกรณีศึกษาซึ่งก็รวมไปถึงความเพลี่ยงพล้ำต่างๆเพื่อเป็นเส้นทางลัดให้กับเฒ่าแก่อีกหลายๆท่านนะคะติดตามรับชมได้ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้และอยู่กับดิฉันที่นี่สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยเพื่อที่จะนำให้ศักยภาพผู้ประกอบการของเรานั้นเข้มแข็งเป็นกลไกสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เจ็ด วันทำการในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ